ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชชัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ เป็นประจำทุกๆวันแบบนี้พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ถึงการลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหา ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานจัดพิธีส่งมอบโครงการเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ ตำบลบ้านแหล โดยทำการมอบสิ่งอุปกรณ์ เช่นพันไม้ผล พันธุ์สัตว์ เป็ด ไก่พื้นเมือง แพะ ปลาน้ำจืด อาหารสัตว์ ยาเวชภัณฑ์ เห็ด และปุ๋ย ทั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพในระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว และยังช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ เพิ่มทักษะการทำการเกษตรผสมผสาน ตลอดเป็นการพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ณ อาคารอเนกประสงค์ ตำบลบ้านแหล อำเภอทานโต จังหวัดยะลา นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลของหน่วย ร่วมกับราษฎรในพื้นที่ ดำเนินการติดตั้งถังเก็บบรรจุน้ำ พี อี พร้อมรางสังกะสีนะคะ เพื่อเป็นการลดปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของประชาชนในห้วงหน้าแล้ง แล้วก็ไว้ใช้กักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน ณ โรงเรียนบ้านจะโปรง โรงเรียนบ้านหนองไผ่ ตำบลหนองยาปล่อง อำเภอหนองยาปล่อง จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ในโครงการ หนึ่ง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่ง ฟาร์ม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน โดยติดตามการดำเนินกิจกรรมกับกลุ่มเกษตรกร ในการเลี้ยงไก่พื้นบ้าน การเลี้ยงโค พร้อมกับเก็บมูลโคไปใช้ในพื้นที่การเกษตร ทั้งนี้นะคะ กลุ่มเกษตรกรก็ยังได้นำผลผลิต เช่น ไข่ไก่ กล้วย และมูลโค จัดจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มเกษตรกรต่อไป ในพื้นที่ตำบลบ้านท่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ